แฟนเพลงก็ร่วมส่งกำลังใจนะคะ หลังครูปุ้ม ศศิวิมล รัตนอำพันธ์ภรรยาของครูชลธี ธารทองศิลปินแห่งชาติได้มีการโพสต์แจ้งข่าว เล่าถึงอาการของครูชลธีว่าเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีหัวใจครูชลหยุดเต้น แพทย์พยาบาลกำลังช่วยกันปั๊ม ขอให้มีปาฏิหาริย์ซึ่งก่อนหน้านี้ทางครูชลธีก็ได้เข้ารับรักษานะคะอาการติดเชื้อในกระแสเลือด อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดล่าสุดค่ะวันนี้ครูปุ้มก็ได้เผยกับทีมข่าวของเราด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า วันนี้อาการของครูชลธีน่ากังวล ยังไม่รู้สึกตัวด้านความดันสวิงตลอดช่วงหลังเที่ยงนั้นเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตอาการให้ทุกคนทราบอีกทีหนึ่งทางทีมข่าว True Insight ขอส่งกำลังใจให้กับครูชลธีและครอบครัวด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ